ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ
วันนี้เราก็จะมารีวิวของกินในเซเว่นกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาชิมแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ
วันนี้เรามีของ ใหม่เนาะแต่ไม่รู้ว่าออกมานานหรือยัง
ไม่รู้ว่าใหม่สำหรับใครหลายคนหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันใหม่สำหรับเรานะคะหรือว่าของคนอื่นอาจจะเก่าไปแล้วก็ได้นะคะ
ครับ ครับ วันนี้ มีอะไรเอ่ย
เป็นเค้กนะคะ เค้กไข่
เค้กไข่สไตล์ญี่ปุ่นนะที่บอกว่านะใน
รู้สึกว่ามันชื่อเค้กสไตล์ญี่ปุ่นเอลเซ่อะไรสักอย่างนี่แหละ ถ้าพูดผิดก็ ไม่ว่ากันนะคะ
ครับนี่เป็นอย่างนี้เลย นะครับ เป็นอย่างนี้เลย เราซื้อมาในราคา
29 บาทนะคะ
29 บาทนะครับ
เดี๋ยวเรา จะแกะ แล้วก็มาชิมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ
ไม่รู้คนรีวิวจะกลับ จะใช้ปากใช่ไหมนะครับ
วันนี้ลองไม่ใช้ดูนะ ถ้ามันไม่ออกก็ต้องจำเป็น
<laughs> ออกไหมครับ ออกไหม
ถือกล้องไปเลยตัวเองน่ะ
<laughs> โดนอีกแล้วนะครับผมโดนอีกแล้วครับ
ขออนุญาตนะคะ เดี๋ยวลองใช้มือดึงก่อนนี่นะ นี่นะ นี่นะ
ขออภัยนะครับเมื่อกี้ผมที่ว่าผมเอากล่องหลีกเพราะว่า เผื่อบางทีภาพจะออกไป
เดี๋ยวนะ ข้างในมันจะเป็นถาดแบบนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวนะ
ออกมาเลยครับ
เอาไปเขาดูเลย
ครับ เป็นอย่างนี้เลย แข่งเยอะไม่ได้นะ <laughs> เห็นหรือเปล่านะไม่เห็นขออภัยนะครับ
มันเป็นถาด
เป็นถาดแบบนี้
แบบนี้เลยเนาะ
นะครับ
เอ๊ะ ทำยังไงดี เดี๋ยวนะ เดี๋ยว
ผมถือ
ดึงออกมาก่อน เดี๋ยวเราจะแบ่งคนละครึ่งกันนะ เอาไปของตากล้อง
นี่ครับ ได้มาแล้วครับ
เอาตากล้องชิมก่อนเลย เดี๋ยวเราชิมทีหลัง
อร่อยครับ
นุ่มมากเลยค่ะ แล้วก็รสชาติก็หวานไม่มากนะคะ
ครับ เหมาะกับคนไม่กินหวานนะ
เค้กนุ่มมากเลย
ตอนนี้คนรีวิวนั่งกินนะ ครับก็ เราขอรีวิวเป็นแค่นี้นะครับ
ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องของพวกเราสองคนด้วยนะคะ ทาง YouTube และ TikTok นะคะ
ครับผมก็เด็ก
โอกาสหน้าจะมีคลิปอะไรมาลงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ